ช่วง Green Idea โดยปตท.มาเจอกันในช่วงของ Green Idea ทุกวันเสาร์ค่ะ คุณผู้ชมคะรถยนต์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนะคะ ต้องหมั่นดูแลเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ และต้องดูแลไปถึงเรื่องของน้ำมันที่เราใช้ด้วยค่ะ ต้องใช้ให้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ทิปง่ายๆก็คือดูแลยางรถให้มีความดันลมที่เหมาะสม ไม่แข็งหรือว่าอ่อนจนเกินไปนะคะ นอกจากนี้อย่าเก็บสัมภาระที่ไม่จำเป็นไว้หลังรถค่ะ จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเช่นเดียวกัน หลีกเลี่ยงการขับรถแบบหยุดหยุดแล่นๆนะคะ การขับขี่แบบนั้นจะทำให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงค่ะ การขับรถให้ประหยัดน้ำมันนั้นทำได้ไม่ยากนะคะ เพียงแต่พยายามขับรถด้วยความนุ่มนวลซึ่งจะช่วยให้รถของคุณมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะ และนั่นก็เป็นทิปง่ายๆค่ะ ที่ผู้ขับขี่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ช่วยกันประหยัดพลังงานและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน